มื่อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาไอ้รู้สึกแปลกๆฝันดีอ๋อไอ้ ไอ้ไก่ ว่ามันไก่กระหอกนายพานนายพานซอยจับนะจับเป็นจับเป็นจับเป็นห้ามแจ๊ต้องอันนี้จับเป็นนายพานจับเป็น
ฮะ
ซอยเหรียญแล้วเจ๊พานเร็วๆจับซอยข่อยแน่ข่อยอยากได้ไอ้อยากได้ไอ้อยากได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลัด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  ว่าว่ามันจะไปลัดซอย จับให้ได้นายพานจับให้ได้
โอ้ ย มาพี่มาพี่มาพี่ มึงสิแลนยังก็รอกระเรือมาพี่
อีหยังอีกเดี๋ยวนี้
กูเมื่อย โอ้ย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 มึงก็เข้าใจตี คือมึง นางไอมักมึง นางไออยากได้มึงไปจูบไปหอมไปดมไปนอนน้ำ
นางไอ้นี่มากผม
เออ
ใส่นางไอ้ป่ะนี่
นั่นเดี๋ยวนางไอก็ได้
อันนั่งนี่แหละค่ะไอ้ค่ะ โอ้ย
พ่อ
เฮ้ยไม่ยัง
จับ
อย่าให้ผมเอากับนางไอ้เถอะปืนมีลูกวะนี่
มึงต้องเอากับนางไอ
บอบอนี่นี่นี่ยิ่งให้มันถึงหัวใจให้มันตายโลด
บ่ได้ มึงต้องเอากับนางไอเอากับนางไอ
จับเป็นจับเป็นจับเป็นห้ามยิงเดี๋ยวเด็ดขาด
บ่เอาบ่เอา
ไปสิละต้อย
บ่เอา
มาอย่างตั้ง
ลัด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 
เอา
ลัด
รัดดีๆรัดดีๆเอา
ว้าย จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว
เออ
แม่มึงนี่ สลบบ่ ฮะ
บิดสีดีมัน
นายพัน ว่ามันก็หอกดอนค่อยตายจริง
ตายแล้ว
เฮ้ย ขันมึง
เอาไปปาดเอาไปปาด
โอ้โห ไปเห็นเสียดายอยู่ขันมึงที่ประจรมากันนะ ที่ประจรกับบ่เต้น
เออ เอาไปปาด เออ
เจ้าหามทางพูดยับเอาเจ้าไปหามทางขา โอ้ยแต่เหตุบาปนั่งไอ้เถอะเนาะ
ไปไปไปโอ้ยไป
ไปหามบ่คืน
ไปไป
เจ้าหามทางก้นขนาดจะเฝ้า มันสิเสียเจนเอา หามรอยกัน
เออ โอ้ยโอ้ยพอแล้ว
เออ
เออ
ทหารใส่หรอ
ไปเอาไปปาด
ทหารนั่งอ่ะ โอ้
เร็ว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 ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฝ้าขากะฮวกขากะฮวก
ไม่หยังล่ะ ยาย
ฮะ
ยาย
ไม่หยัง
ผู้ใดนั่น ให้ถามข่าวแน่ถอดจ้ามันคือข่าวลือบ่กอ
ใช่
ข้าวอีหยัง
อันมุฉันเป็นกระเทย
ว่าสิมาขออันเพิ่นคือว่าขากะฮอกดอน
เอา กระหอกดอนก็เจ้ากับปาดปันกันหมดแล้ว
ปาดปันกันหมดแล้ว
เออ
ไว้มาสิขอเจ้าขาพ่อผู้เบา
เออ
ต้มทุบผู้เบากินแก้มเราเนี่ยสันดอก
จะว่าจังสันจังสี่ดอกมึงเจ้ามาจากดอนใด
พูนดอนแม่ห้างแม่ไม้
แม่ห้างแม่หมายชุบว่ามีประโยชน์ว่ามีประหยังจะไปเอารถเขาจะว่าให้กิน
เจ้าเป็นไผ
นางไอ
โอ้ย
มาเนี่ยงบ่เนาะ
โอ้ยอย่ามานั่งไอเถอะ
กันนั่งไอลูกอันพญานี่แล้ว
เฮ้ยนั่งไอจะไหนกวนแพะผู้เขา
ว่านั่งโอชะ
มันก็หันสวยปานนี้ตัว
เพิ่นลากไปทางไหนก่อวังหัน
ลาก
มันลากเขาป้าพุ่น
ทางศาลากลางบ้านพุ่นบ่
เอิม
แสดงว่าปาดสิ้นปันกันอยู่พุ่น
กระทิปาดจะพูดละ
เขาต้องน้ำไปพุ่นดิจังสิได้
เฮาต้องนำไป
เออ
ใหญ่ไปพาทุกข่อยไปเนี่ย
อันพระเจ้าบอกหูทีที่ปั๊บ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 
ว่าแม่น
ไปทางไหนล่ะ
ขี้ ว่าแม่นขี้โพด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใจ
ให้เล่าไปโลด
เขาเฮ็ดหยังบ่ดิ
เอาจังซี่
เอาจังได
ผัวใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ผัวน้อย
เออ
ผู้ใหญ่บ้านต้องได้หลายก็มู
แม่นบ่
กูสิพาสูไปขอน้ำผู้ใหญ่บ้าน ไปเต้ยไปแบบม้วนๆ
เออเต้ยพ่อบ่
เขาสิไปเอาหยังก่อน
เต้ยกับเต้ย
ไปเอาซีนกับหอกน้อย
เอาคือเสียได้หลายเถี่ยคือเอากระตากระบุงมา
ซีนกับหอกน้อยบ่อยตั้งแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้แปดลำเกียน
ปาดบ่แม่นกอดซิลาบ่
ไป
ไปไปใหญ่ โอ้ยท่านผู้ฟังเบอร์เต้นทำจังสัน อยากจะขึ้นว่าถึงไหมขึ้นซอยเนี่ย เออซอยกันซอยกันเข้ามาน้ำกัน
ไปไปล่อง
โอ้ยพี่มาลำจังว่าลำทั้งสันลำหันลงมานะเจ้าทั้งลองลำลองนี้ท่านยังบ่แล้วการเตยแม่นละจนมาจังว่าเลี้ยวเห็นหน้าภาษาให้ตาละพระเจ้าลูกเด่นละพระจันทร์วันเพ็ญแม่นสมิจองแจ้งยังแล้วเปิดว่าเป็นนั่นเยี่ยวตาเดียวเห็น
เออ
คนโกอย่าขอเมื่อโซ่บ้านอีแม่นะขึ้นรถย้อนนั่นเหม็นแห่ไปเมื่อบ้านแม่อย่าเฮาเจ้าผู้แนวน้ำแก้วอย่าขอน้ำแนวนั่นเมื่อให้พอต่อหลอนั่นผู้มีจังเจ้าจังเจ้าผู้จังเจ้าจังเจ้าผู้สาวเว้าเจ้าอย่าเฉยเมื่อเป็นเคยทั้งบ้านทั้งน้องไหลคำนั่นสิได้บ่ไปเป็นเคยทั้งพ่อแม่น้องทั้งบ้านว่าจะไหนขอกอดแน่นาก้นไข่นี่นา ละนาก้นไข่นี่นารักกันนามีสัญญากันไว้อย่าป่าอย่าไหลกันนาอย่าป่าอย่าไหลเจ้ากันนาเจ้ากันนา ไป
มวนไทยใหญ่
เดี๋ยวเร็วมันจะประท่านเพิ่น
มามามาเมียมา เอิ้นเอาแม่อาเมีย
หามวยคนแข่งเฝ้า เร็วเฝ้าไปเอา
เอาไปแล้ว กับม้วนให้
บ้า เมื่อนี่คือเป็นฝันบอดีแท้นอ ฝันว่าแหวนทองคำมันหลุดนิ้วแล้วตกเหีย เป็นใจบ่เป็นใจวีใจว่อนทำงีทำห้อนจังไหนเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ เอาเอาเอา ม้วนเสนาอามาตย์ แม่สุไปม้วนขึ้นไปเศร้าให้เบ้าพออย่ารอดุน บัดฮับไปหลายคนบัดเตาขึ้นมันขึ้นหน่อยแท้
คือว่าตอนนี้เกิดเรื่องไงแล้วพระองค์ ท้าวพังคีถึกขาตายแล้วพะยะค่ะ
ฮะ ผู้ใดขาดเท่าบางที่
นางไอขาป่าสิ้นแบ่งพลเมืองเบิดแล้วพะยะค่ะ
ปาติโท ผู้เป็นพ่อหลุดบ่มีคำเบาพ่อหูข่าวพังคี หนีไปตายอยู่เมืองคนอีกบ่ดนสิน้ำมาง เอาให้โกนขึ้นสร้างดอนกกย่างปลาไม่หาง คันบ่ตายสิต้องมางให้เป็นสร้างลมหลวงเออ พวกทหารใหญ่หน่อยหนักหนุ่มทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะพระองค์
เตรียมพร้อมสับจับอาวุธยุทโธปกรณ์เร็ว เดี๋ยวนี้ไว้โทสะมันเดือดแค้นพ่อปั่นแผ่นเหล็กแดง แห้งสุมีทั้งหมดในก้นดินเดินไต กูสิน้ำไปขาฝูงมนุษย์มานะหูกินกินมันคือเก่งแท้วะ ข้าพังขี้ทอนเท้าระวังไว้เถิดหมู่คน ไป น้ำหาหนังหาแขวน้ำหาแนวกระดูกคอ เป็นสุขเถิดลูกพอนาคสิน้ำแก่แค้นแทนเจ้าบ่ปล่อยบ้างไปน้ำก้นออกมา
โอ้ยแต่มันหลายคักหลายเนี่ยสิ้นก็หลายโอ้มาตากนี่ละ โอ้ พี่น้องเอ้ย ข่อยคือผู้ใหญ่บ้านพ่อพญาได้ตกแต่งให้มาตากซีนแหงถ้ากินแก้มรองสุราสร้างมาผ้าโลให้หลายหาบค้อนเขาขนแก่ตัวพี่น้อง โอ้ยกินเบิดพอกินเบิดแม่ทั้งผู้สาวผู้เฒ่าเขาต้มจีแกงโอ้ยจะมันหลายคักกันยังว่าเอ้าไผผันแง่งมาพุ่นสูมาหยังยาเบิดคำบัดดิ โอ้ยเทิงกระเทยเฒ่ากระเทยเฒ่าสำน้อยสูมาเย้ยผู้ว่าจานสันบ่
ว้า
โอ้ย
ไม่จะ
เบ้า
คัก
ไปเย้ยเพิ่น
ฟางเบ้าเปิด
เออ
คือจังสี่ดอกความยาย
จังไหน
อันเพิ่นว่าเนื้อกระหอกดอนนั่นได้ตั้งว่าหลายหาบตา ซุ่มลูกข่อยนั่นบ่มีเวลาข้าแต่ฟ้าวอยู่นี่มากกะสิบ่ท่านว่าสิมาขออันหางกระลอกไปต้มไปอ้อมจักหางนี่เจ้าค่ะ
หนีหนีหนีสูยังว่าเว่าสูเสียวว่าคอนตอกซิวคุณ
อย่างใหญ่เพิ่นก็ว่าจังสัน
ซุ่มกระเทยว่ามีประโยชน์พญาเพิ่นว่าให้กิน
เปิดจะสิมาบ้าเป็นผู้ข่อยคักใช่ปะ
เออ
จะไหนจะสิว่ากระเทยบ่มีประโยชน์
เอามาเลยใหญ่
บ่มีประโยชน์ตัว
เสียหรือบ่ให้
บ่ให้บ่ให้จังไดก็บ่ให้
โอ้ มันจังสิมาเล่นกับกระเทยล้อดอแท้
มันก็สิแพงแท้
โอ้ยกับเพิ่นบ่ให้กินซุ่มบ่มีประโยชน์เพิ่นบ่ให้กิน
เห็นบ่นี่
เห็น
ป้าที่ร้อยตีเอ็นสีเห็นบ่
เออ
เห็น
เดี๋ยวว่างลง สิแพงไปใส่เอียบอียันแท้บักหลายหนึ่งเอาขอแจ็คหางว่าได้ตี
ขอนี้
บ่ได้
เว้ากันเป็นกัน
เอ้ย เอ้ยสรรพคุณ
จังไหนจังเสือทุกข่อยบ่มีประโยชน์เอาจังสิบ่ได้กินน้ำหมู
เออ
กับบ่มีประโยชน์ตัวบ่มีบ่มีเวียกมีงานบ่ได้ไปปาดบ่ได้ไปคั่วบ่ได้ไปหยังน้ำ
เออ
ว่า
เขา
เอ้ย
มีเวียกมีงานจังใด
เอ้ยสรรพคุณเอ้ยสรรพคุณ
เอ่ยมา
แล้วบางย่ามนั่นบุญบ้างฟอกบ้างไฟให้แต่กระเทยได้หรอฟอดออกหนาเนาะใหญ่
เออเฮ็ดใบสีใส่บัตรใส่ผ้ากับมุกข่อยนี่ตัว
ได้ใส่
นั่นแล้ว
นั่น
ตำสินมีสินไหมกระเทยเฮ็ดได้มือละแปดตรงกะเอาถวายได้บ้างเบิด
เออ เคยได้ยินบอกคำขวัญเขาว่า
ว่าจังไหน
ใหญ่
อันกระเทยแฝงประโยชน์ไว้หลายอย่าง
นั่น
เป็นผู้สร้างผลงานอันหลากหลาย
ฟัง
โอ
เออ
ไว้
้ย
อยู่เบื้องหลังความงามของชาติไทย
เออ
นักดีไซน์งานฝีมือคือพวกเรา
นั่น
โอ้ยว่าจังสันตี
เบิ่งดูสับปะคุณกระเทยนั่น
เออ
เอามา
ขอจะ
กับบ่บอกให้จังเนาะ
เอามา
หางนึงว่าได้ตี
เดี๋ยว ไปพี่พี่พี่สิเว้าจังสู่ฟังบาดนี้
ไปใส่
พ่อใหญ่สิเอาสู่ฟังเด้อ
เออ
สูนั่นบ่มีประโยชน์บ่ได้ไปกล้วยไปกินบ่ได้กินเด้อ
เอา
โหด
ป้าดแพงจำแพงอยู่แพงกินจำนี่ตี
แป
มันถูกตายในแม่มันถูกตายในแม่
ก็เหลียใจ กระเทยสูนเอาหายถ้าเบิ่งเด้อบุญบังไฟไผสีฟ้อนออกหน้านอน
เออ
ฝันเอาโลดเด้อคุณพ่อซุ่มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านงานนายแต่งเอา น้อยใหญ่
ด่ามันหลวดละ
อันลูกไส้หมูเจ้า แห่งหาขี่แต่หมอใจ
แม่นอยู่
บิดเป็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 ด ความบ้านนั่นเป็ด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 ความบ้านนี้ ให้เขาปล่อยอยู่คู่บ้าน
นั่นแล้วเคสคือจังลูกจะของดีนี่
หาซุ่มกันกินแล้วเอาของมึนเมาผิดประเภทเป็นเอตายกระบอน้อยซุ่มดาปอย หมู่กระเทอเอ้ย เอ้ยนี่น้อง ว้ายเหลียใจให้ยายโอ๊ย นะ ขอจังหางกับว่าได้
นั่นเร็ว เอาสิ
จังไหน
นั่งเรียนอยู่นี่ละ
เป็นหยัง
หามีคนมาพอได้ขออีกเขาได้กันเบิดบ้านเบิดเมียงเขาบ่ได้วะนี่แม่
เนาะ
เออพวกเสนาอามาตย์
กระเทยแล้วบ่ได้กินกับหมู
คุณเป็นน้ำขาน้ำมั่งให้บ้านเมืองล่มจมไป
มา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 
เป็นหยังเอี่ย
ไผมาอีกบ้าน
หยุดอยู่นี่
ไผมาอีก
เป็นหยัง ซุปเป็นไผ่เดี๋ยวนี้น่ะซุมาหยัง
เราสองคนน่ะเป็นงู
โง่สิมาหยังกูถามกันแน่ โง่เขาให้มาหยัง
กูมาหยังกูเฮ็ดหยังสัว
กูเฮ็ดหยัง
กะมาขาทันตัวเนาะ
เอากูสิขาเฮ็ดหยัง
กาเฮ็ด ไม่กูสูนรอบสองได้บัดนี้
ไปเจรจาขาเฮ็ดหยังกูถามก่อน
เป็นงูวะตี
ไม่ได้กินเนื้อน้ำเขาติสัน
เนื้อหยัง
เนื้อหยัง
เนื้อกระหอกบ่
เนื้อกระหอกว่างหันนั่นแล้ว
แม่น นางลงงูบอลมุดตูนี่ โตกินงูละนี่
โง่ตี
เป็นตาย่าน
ลาบ
ท่านคือเป็นตาย่านแท้
อยากกินงูเด
ใหญ่ว่าได้กินกระหอกกินแม่มันงูนี่ล่ะ
้
นี่บอกเขาว่า
โอ้ เจ้างูอะไรช่างไม่ผ่าน
อ้าว
หน้าหวานหวานยังอยากเป็นงูหนา อันงูนี้สูไปได้แต่ใดมา
งูใส่ใหญ่
หรือไปนาไปเก็บได้อยู่กลางทาง
ยาย
เฮ้อ
งูมันมีค้อยอยู่ตี
บ่ย่านเฮาเนี่ยวะ
นี่ละนี่ละ
อย่ามองงูมันนั่น
แนวปรารถนาของกระเทยยังเฮ้าละ
ว้ายเอามา
นั่นลง
โอ้เป็นตาย่าน สวยแน่สวยแน่ ฮัลโหลเป็นตาย่าน
เด้ามันเด้ามันเด้ามัน
มาเดามันอีปัง
ไปเด้ามัน
เป็นตาย่านเด้
ไป อีปังอีปอบ มึงเป็นลูกแม่
ไป ไปไป เอาโทษจับ
เออ
ไปไหม
หยุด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  ป้าติโดพวกเสนาอามา
ว้ายงูใหญ่บัดนี้ยาย
เขาสั่งการพวกตัวไปขาดคน จะได้ไม่ให้คนขาดลุกขึ้นไป
เอา
มันว่าย่านนั่นเด้ท่าน
คากับขาบ่ตายดอก
ป้าติโด
ขาดตะของ
ขาตะของงูดอก
ม่วนผู้แม่ว่านี่
เย่ตัวไง
สูได้กินบ่ยังสิ้นกระลอกฮะ
บ่บ่ได้กินจะข้ามข
บ่ได้กินจ้า
ป้าติโด
น่อย
ม่วนผู้แม่ว่านั่นมันบ่ได้กินยังสิ้น เอาไว้เบิ่งให้คนเห็น
เอา
ไม่หยังบัดนี้
อีกบ่นั้น ให้คนจำผ่านไปหลายมือ ซุ่มกระเทยสาวกระเทยเท่าคนทั้งหลายชอบดูถูกคุณเสียงกูกูห้องอยู่ด้านคุณไปไปน้ำขามันปล่อยมันไปอยู่นี่ละซุ่มกระเทยนี่ไป
ไป ไปก็ไป
เอา
เขาเล่นหยังใหญ่เขาบ่ขาเขาบ่
อีห่ามึงกูหู้แล้วกูพ่อหู้เรื่องแล้ว
เลี้ยงหยัง
ตอนนี้บ้านเมืองเฮากำลังเจอพญานาคคุกคาม
กูข้ามเฮ็ดหยัง
ย้อนนางไอขากระหอกดอน
ว้ายไอ้เท่าๆนะบ่
เขาปาดซีนกันแจกกันเช่วซะ
บ่ จะเป็นผู้ได้กิน
นี่ตาเฮาบ่ได้กิน
โอ้ยดีแล้ว
เอารอดเขาบ่ตาย เขาเป็นนางเอกก็สันเลี้ยงนี่
กูไม่ตาย กูไม่ตาย
อยากเมียนกระเทยศูนย์พัน
เขาเป็นนางเอก เอากูไม่อยากป้อนนะนี่
ฟอดจังไหน
ป้อนใจหยัง ป้อนใจหยัง
เขินก็มาลูกนักกู
อยากเรียนเลยก็ดีใจมากเราต้องว่าตายหมีแม่มึง
เอาสิ
จังไหนอีก
เฮาไปจดประวัติศาสตร์จารึกให้ลูกให้หลานกระเทยเขาได้อ่าน
เออ
เออพอได้เห็นว่านี่แหละดอนกระเทย
เขาต้องสืบสายกับเธอไปเรื่อยๆ
นั่นเลียวเห็นโบอุกกาบาตเลียนใส่ไดโนเสาร์ตายซ้ำ
บ่
ปีนี้ปีปีพ่อสอหยัง
พ่อสอนสิบกิจ
ปีหยัง
ว่า โลกเขาก็เกิดได้สิบเจ็ดปีนึงบอก บ้าเขาก็สิเกิดโดนคักแท้
เอาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
เกิดโดนโดนโลด เกิดโดนโดนโลด อีก สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่านี่โลกต้องหูจักเข้าคือกันพูดเบิด
หูจักจักแนะนำ
กระเทย กระเทยเป็นคำโบราณ
เออแปลว่าหยังอีก
มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์
เออ แปลว่าหยังกระเทย
กระเทยแปลว่า
อืม
ผู้ไม่มีมดลูกก็แผ่ได้ สูมีคำแปลคือกูบอ
กระเทยติ
กระเทยแปลว่าหยังมึงว่าเอา
กระเทยนี่ต้องแปลว่า มักผู้ชาย
โอ้โห ว่าหนีไปนอนซะปางไป
เบิ้งกูจิบอก
มันบ่มีการบ้านอีหยังกูละเงิด
กูจิบอกให้ฟังกระเทยน่ะนะ
แม่นอย่าง
มันมีทีไปทีมา
บ่
เออกระเทยนี่ก็มีจุดกำเนิด
เอาว่าว่า
กระเทยนี่สิอยู่ตระกูลเดียวกันกับกระเทียม กระเทียมแหละเป็นญาติพี่น้องกับกระทะ
บ่
กระทะเป็นเครือญาติห่างๆกับกะละมัง กะละมังเป็นเครือญาติกันกับตะหลิว
กูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ามึงเป็นหยัง
เป็นไง
เป็นแม่ครัว อีหามเอ้ย
มันบ่แมน
เอากะกะคือกันเนาะ
เฮานี่มีพี่น้อง
พี่น้องหยัง
หยัง
กระเทยมีเอี่ยตัว
เอื้อยหยัง
กะลี
อันนี้คืออยู่จ้ะนะ
ไปเฮาไปแบบมวนๆไปแบบเต้ย
เต้ยอีกแล้วบ่
เออ
อีกแล้วบ่
เต้ยพี่ไทยจะตัวไปไปเล่าพี่เล่าน้องให้หูจักว่ากระเทยบ่ตาย
แก่นาค่ะเมียฟังยานี่มึงเต้ยว่าถือมือเด้
เต้ยอีกแล้วบ่ จะให้ฉันง้อคุณหรือจะให้ละฉันง้อคุณหรือก็โลกเขาลือว่าคุณมีเมียจะให้อีฉัน ขอเคลียร์อยู่กับคุณ ทำไมน้องก็เชื่อไม่ใบโทแสนดีใจชอบมาลวงหล่อนั่งทำขันเอา ขันนอโอ้ฉันก็บอกแล้วว่าพอกันทีโอ้ฉันก็บอกว่าพอกันทีผู้หญิงหลงลมผู้หญิงนั้นหลงลมละผู้ชกกาลมละผู้ใจนั้นหวานผู้หญิงหลงลมแล้วก็บอกกาลมผู้ใจนั้นหวานหลอกลวงอย่างหน้าบานบานหลอกลวงอย่างหน้าบานบานวันวันน้ำตาลก็ยังไม่เต้าวันวันน้ำตาลก็ยังไม่เต้าหลอกเอาหลอกเอาไม่จริง
มึงเตย เตยภาษาไทยอีปอบพวกมันเตยภาษา
กูกะว่าเป็นปากมึงเป็นตะคริวอีปัวมึง
จักเหลียว สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะฉันขอลาญาติพี่น้องทางการลำลองงานนาก็ยังมีก่อนจะหนีจากกันละพระแสงตะวันมันส่องลาก่อนจะหนีไกลหน้าฉันขออวยอำนวยอวยพร ก่อนจะได้จากจรก่อนจะได้จากจรฉันขอวิงวอนให้อยู่สุขีจงอยู่ด้วยกันดีๆจงอยู่ด้วยกันดีๆยามฉันจากนี้มีแต่ความสุขอย่าได้มีทุกข์เข้ามาผจญโอ้คนคนน้อคนโอ้คนคนน้อคนมันยากจะดนที่ได้มาเจอก่อนจากพัดผากใจเธอฉันขอเสนอให้เธอรู้ว่าเพราะวาสนาของน้องมันจนไหว้วอนเทวา ไหว้วอนเทวาส่งพรมาให้ปวงท่านเถิดนาก่อนฉันจะได้จากลาเพราะว่าเวลามันมาชิดใกล้จำใจจำใจให้จะต้องจากจรจำใจให้จะต้องจากจรให้น้องไล่ลืมอายน้องไล่ลืมอายบ่หวังไล่แล้วก็เจ้าลืมง่ายฟ้าบ่พากกขามสารคามบ้านนางบ่ห่างบ่วางอายให้แก่ไผนั่นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนาไอ้ฉันขอลาไปแล้วไอ้ฉันขอลาจะไปแล้ว
ไปบัดนี้ไปบันทึกประวัติศาสตร์ไว้
บอก
จารึกเป็นกระเทย แล้วเร็ว
ไปไป
กระเทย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 มีหลายชนิด
ชิดชิดแล้วน่าสงสารพ่อแม่อุตส่าห์ทำงานลูกสันดานไปเป็นกระเทย
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการกระเทยพาม่วนวันนี้ในหัวข้อเรื่องเล่ากระเทยจุดกำเนิดกระเทย
ค่ะดิฉัน พิธีกรสาวแสนสวยหม่อนสีลมหลวงค่ะ
ดิฉันพิธีการโอ้พิธีกร ขออภัยค่ะดิฉันพิธีกรสาวสาวป่าง สีนานวลจ้ะ
ค่ะวันนี้ รายการของเราได้รับ แรงบันดาลใจมาจากตำนานเรื่องของกระเทยก่อนจะพูดไปที่มาของกระเทยเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราในวันนี้คือกาแฟ
กาแฟกาแฟ
ขออะไรค่ะ
อ่ะโอเค
ดิฉันดื่มมากไปหน่อย ผู้สนับสนุนรายการหลักของเราคือกาแฟ พีเฟโซคอฟฟี่
คอเลสเตอรอลน้ำตาล
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะรายการข่าวของเราในวันนี้นะคะจะไม่หนีไปไหนในเรื่องของกระเทยกระเทยมีตำนานมีที่เล่ามีจุดกำเนิด มีที่ไปที่มาที่น่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยกระเทยจะเป็นบุคคลที่สร้างสรรค์สีสันสร้างสีสันขออภัยค่ะสร้างสีสันหรือสรรสี
สีสัน
สร้างสีสันให้กับโลกของเราในหลายๆมุมหลายๆด้านเป็นผู้สรรเสริญบุคคลที่น่ายกย่องตำนานของเราจะขาดไปโดยไม่ได้วันนี้เรามีแขกรับเชิญจากผู้ช่วยศาสตราจารย์เอ่นศรีค่ะ
โอ้ย สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะสงสัยหยิ่งกาแฟ
กาแฟไม่มีน้ำตาล
กาแฟไม่มีน้ำตาลดิฉันก็ทานประจำค่ะดู สรีระร่างกายสิคะ
ไอ้ยา ต่อไปนี้จะให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟนะคะ
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
เราจะมาพูดถึงที่ไปที่มาของกระเทยโดยผ่านการเล่าจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระเทยจะเป็นบุคคลที่น่ายกย่องและจะมาเล่าเรื่องราวให้กับเราฟังเป็นปูชนียสถาน
โอ๊ย ปูชนียบุคคล
เออไม่ใช่ทาสห้างนะคะ
ก็หน้าเก่าขนาดนี้ดิฉันก็หลงขออภัยผู้ชมทางบ้านค่ะอย่าลืมส่งดาวกดไลค์กดสับกระไคร้ให้เราด้วยนะคะ
ดิฉันจะได้พูดง่ายไหมคะ
จะได้พูดอยู่ค่ะเริ่มหัวข้อแรกเลยนะคะ
หัวข้อแรกผู้ชมทางบ้านตรึงตรึงเข้ามาแล้ว ตำนานกระเทย
ตำนานกระเทยว้าย ก็นับตั้งแต่วันจุตินู่นแหละ
อ้าวกระเทยก็มีการจุติด้วยเหรอคะ
วันนั้นดาวเคราะห์ไปชนดาวเสาร์กระเทยเท่าบนสวงสวรรค์จุติบนโลกมนุษย์
ไอ้ยา ดื่มกาแฟซะก่อนค่ะ
เพราะมันร้อนค่ะ
ลีลาเยอะจริง
ฮะ
ว้ายนึกว่าเสียงหมูดูดหำ
บ้าหรอกของเขาไฮโซจะตาย
เป็นผู้ดีหน่อยสิคะเขาก็จีบสิคะกาแฟน่ะเขาไม่ได้ให้ดูดซวบซวบอย่างนั้น
อ๋อเหรอคะ
อืม แซ่บนัว อ่ะเข้าเรื่องกันต่อค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ พูดถึงกระเทยสาวประเภทสองของเรามีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แน่
เอ้าจริงเหรอคะ เอาทำไมถึงรู้โอ้โหผู้ชมทางบ้านขาความรู้ใหม่ของเรานะคะไดโนเสาร์ยุคไดโนเสาร์ก็มีกระเทยค่ะ
รู้ได้อย่างไร
เป็น
คุณม่อนสีรู้ไหมว่ามันมีพันธุ์อะไรบ้างไดโนเสาร์นะ
โอ้มีอะไรบ้างคะ
พันธุ์กินพืช
อ๋อ
พันธุ์กินสัตว์
ถูกต้องค่ะ
พันธุ์กินกันเอง
มีด้วยเหรอคะ
ดิฉันว่าพันธุ์กินกันเองนี่แหละ
สันนิษฐานว่า
คือเทยเสาละน่ะ
<laughs> อ๋อขนาดสัตว์ยังเป็นกระเทยเลย
ใช่
โอ้โห
นี่ไม่เชื่อไปดูพิพิธภัณฑ์สิรินธรกาฬสินธุ์บ้านดิฉันเนี่ย
จังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นยังไง
ฟอสซิลเทยเสา
เอา
รู้ได้ยังไงคะ
ฟอสซิล ฟอสซิลของไดโนเสาร์เนี่ยเหรอเอารู้ได้ยังไงว่าเป็นกระเทย
มันจะนอนขดแล้วแอว
ทำยังไง <laughs> อ๋อ อย่างนี้
นั่นแหละคือเทยเสาน่ะ
อ๋อมันบิดแล้วเงี้ยถ้าทำอย่างนี้ล่ะ
ใช่ อันนั้นคือพันธุ์กินพืช
อ๋อถ้าอย่างนี้ล่ะ
พันธุ์กินสัตว์
เอา <laughs> ดิฉันว่าไม่ใช่แล้วแหละอย่างนี้ต้องเป็นคอยาวๆ
เออดิฉันไม่ค่อยช่ำชอง <laughs> ช่ำชองแต่พันธุ์กินกันเอง
อ๋ออันนี้ต้องเป็นเรื่องของธรณีวิทยาค่ะ
อื ม
นี่คุยอะไรกันคะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับคุณบ้างดีกว่า
แล้วเรื่องตำนานอย่างนี้ล่ะ
เฮ้ยนี่แหละกระเทยของเราเกือบจะสูญพันธุ์ไปครั้งหนึ่งแล้ว
เอาเพราะอะไรล่ะ
เนี่ยเพราะไอ่คำนะรู้ไหม
อืม
ไอ่คำน่ะเธอไปฆ่ารอกดอน
ลอกดอน
กระรอก
อ๋
อ๋อ
กระรอกที่เป็นสีขาวน่ะ
อ อืม
เธอทำมันตาย
อ๋อ
หารู้ไหมว่ารอกดอนตัวนั้นน่ะคือลูกชายของพญานาค
ว้าย
เท้าพังช
กลัวจังเลยี อืม
พ่อเขาจะเอาเรื่องเหรอทีนี้น่ะ
อ๋อนางไอ่ไปฆ่าลูกของเขา
ใช่
อุ้ยทำยังไงล่ะ
เขาจะมาหล่มหลวง
อะไรหล่มหลวง
หลวงหลวง
หล่มหลวงคือ ต้องแปลใช่ไหมคะ
ค่ะไม่เข้าใจ
หมายถึง คุดโซนอุ๊ยต้องแปลอีกใช่ไหม
โอ้
โอ๊ยถล่มเมือง
ใช่เป็นควัดดินข้างข้างล่างแล้ว พื้นดินก็ถล่มลงมาเป็นพื้นน้ำกบ
อ๋อ
หนองหานล่ม
อ๋อที่มาของหนองหานล่ม
อืม
ค่ะยังไงต่อคะ
เขาเรื่องกระเทยค่ะ
ทุกคนตายหมดเลย
เออ
เหลือแต่นางกระเทย
เอ้า
เอาทำไมกระเทยถึงไม่ตาย
ทำไมกระเทยไม่ตาย
เขาไม่ให้กระเทยกินสินหรอก
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกันหรอคะ
เขาว่ากระเทยไม่มีประโยชน์
เอ้า หรอ แล้วทำไมกระเทยไม่มีประโยชน์ก็เลยไม่ได้กินเนื้อกระรอก
ใช่ หารู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะบายสีเราก็เป็นคนทำ
เออ
อืม
จับผ้าจับแพรจัดผ้าพาก็ฝีมือเรา
ของกระเทย
อ่ะ
ตัดเย็บเสื้อผ้าก็เป็นของเรา
ของกระเทย
ฮัลโหลแล้วจะมาว่าเราไม่มีประโยชน์ได้ยังไง
อืม อ๋อ
ฟ้าดินมีตา
อ๋อเหรอคะ
อ่ะ
เราก็เลยไม่ตาย
ก็เลยรอดมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่
ขอแสดงความตบมือให้กับบรรพบุรุษของเรา ตบมือให้บรรพบุรุษค่ะไม่ได้ตบมือให้คุณค่ะ
เหรอคะ ฉันงงกับรายการค่ะ
อันนี้คือที่ไปที่มาของตำนานกระเทยกระเทยมีตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะคะเป็นผู้สร้างสีสันเป็นผู้สร้างความสวยงามให้กับโลกใบนี้แล้วทุกวันนี้คุณพี่ศาสตราจารย์เอ่นศรี ยังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อช่วงนี้ก็เพาะพันธุ์เบี้ยกระเทย
ว้าย เป็นยังไงเหมือนพ่อพันธุ์เห็ดนี่เหรอ
ไม่ใช่ ต้องไปเพาะปลูกในอุณหภูมิที่เหมาะสม
เอาหรอคะ
แล้วก็แตกเปียกไข่ออกมา เขาเรียกว่า เทยเจี๊ยบ
อะไรเธอเจี๊ยบ
ก็เทยเจี๊ยบน่ะเอาต้องมีหลอดไฟ
อ๋อแรกเก
ใชิ
ด
่
เรียกเกิดเรียกว่าเธอเจี๊ยบ
จะได้แข็งแรงต้องมีหลอดไฟ
เอาแล้วทำยังไงเราจะรู้ว่าเป็นกระเทย
อ้าวถ้ามีเด็กชายวิ่งเล่นเนี้ยเราก็ควักมาลูกมานี่ลูก
อ๋อ
แล้วก็หาหัวมัน
ว้ายเขาจะไม่เป็นลมเหรอ
แปดขวบเป็นตุ๊ดเด็กเลย
อ๋อ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
อืม
แล้วเรื่องการเมืองของเราล่ะคะคุณพี่ขา
อ๋อตอนนี้กำลังร่างพรบ ให้มีเงินเดือนกระเทย
อ๋อ กระเทยก็ต้องมีเงินเดือนใช่ไหมคะ
มีสิคะคนพิการคนบ้าคนผีทะเลคนอะไรเขามีเงินเดือนหมด
เออ
กระเทยคนมีเงินเดือนตั้งนานแล้ว
โอ้ ตบมือค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ สุดยอดมากถือว่าเป็นบุคคลที่ขับเคลื่อนความเป็นกระเทยให้อยู่ในสังคมของเราได้อย่างสวยงามนะคะ
น่ายกย่องเนาะ
สำหรับ บุคคลที่น่ายกย่อง
อืม
วันนี้ก็รายการของเรา รายการ
รายการ รายการยังฮึ
ฉันเริ่มไม่เชื่อถือรายการของพวกคุณแล้วค่ะ
คุณจะยุบรายการดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดื่มกาแฟก่อนนะ
ดื่มกาแฟเอาสมองก่อน
ว้ายนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
รายการอะไรคะ
รายการ ยังนึกไม่ออกนึกอีกก่อน
ฉันเมากาแฟ
กูเมากาแฟแล้วอีห่ามึง
รายการ ดื่มกาแฟและความจำดีนะ ขอดื่มอีกก่อน
ไม่เชี่ย
รายการ ขอดื่มอีก
เรากลับบ้าน
คิดออกแล้ว รายการกัน
เอากินกันเลย
เธอก็กินกาแฟเยอะนึกช่วยหน่อย
เทยม่วนชวนหา
สงสัยจะกินเยอะกว่าฉันนะ ถ้ากินอีกครั้งหนึ่งจำได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รายการ ฮะ
ไม่ไม่ได้เป็นกับกาแฟหรอก
เป็นกับอะไร
เป็นกับมึงนี่แหละ
ขอโทษค่ะขอโทษ รายการเทยม่วนชวนหาในตอนกำเนิดกระเทยจ้ะ
ค่ะก่อนที่จะปิดรายการในวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราคือกาแฟพรีเฟสโซ่คอฟฟี่
คอเลสเตอรอลน้ำตาล
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอีกทางการหนึ่งคือ น้ำผึ้งตาหมีขอถือสมอบกเรื่องความสกปรกยกให้เรา
และขอขอบคุณยาสระผมตาเมลเซาผมดำงามเงาไม่ต้องเกาผมก็ร่วง
ค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้ขอขอบคุณและขอเสียงตบมือให้กับศาสตราจารย์เอ็นซีค่ะ
คนภูมิใจใช่ไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่